สวัสดีค่ะ Grandmomอิ้นนะคะ วันนี้มาในคลิปเรื่องใช้ดีอยากบอกนี่นะคะมาดูโต๊ะเครื่องสำอางเลย เห็นไหมคะ จากที่เคยรกๆนะคะ ก็จะเหลือแค่ อันนี้เป็นแป้งเด็ก อันนี้เป็นเช็ดเครื่องสำอาง แล้วนี่คือ เจลล้างหน้านะคะ ใช้ในห้องน้ำแต่มาให้ดูค่ะ โทนเนอร์น้ำตกหมดค่ะไม่ไม่ก่อนมันก็ต้องใช้ตัวอื่นไปนะคะ แล้วอันนี้เป็นก่อนนี่เป็นสมมติถ้าเป็นตอนเช้านะคะ แล้วนี่คืออาร์แกนออยล์นี่ฮะสองหยดเท่านั้นเองค่ะ นะคะใช้เพียงสองหยดนะคะ หนึ่งสองหยด warm ให้ทั่วเพื่อให้น้ำมันซึมเข้าแล้วก็ tap กด tap ทั่วหน้านะคะคุณสมบัติเด่นๆคือลดริ้วรอย ปรับสมดุลผิวหน้านะคะ ไม่ให้ผิวหน้าหย่อนคล้อยไม่ให้ผิวหน้าได้เต่งตึงเปล่งปลั่งมันสามารถเป็นโมเลกุลเล็กซึมเข้าผิวหน้าได้รวดเร็วนะคะ ตรงหางตาร่องน้ำหมากแล้วตรงหว่างคิ้วนะคะนวดให้ทั่วเลย แล้วหลังจากคุณนวดเสร็จนะคะ คุณก็ใช้ตัวนี้เลยค่ะ บาร์บารี่ Fish Seed Oil มันมีวิตามิน อี สูงมากหนึ่งหยดนะคะ dropper แล้วคุณก็ tap นวดทั่วๆกันสองตัวที่เป็นคู่จิ้นกันนะคะ จะช่วยเรื่องคืนความอ่อนเยาว์แล้วก็ช่วยเรื่องของสร้างวิตามินเค เนื่องจากเขามีวิตามิน อี สูงมากทำให้เกิดความชุ่มชื้นนะคะผิวหน้าจะเปล่งปลั่ง วิตามิน เค จะช่วยเรื่องลดฝ้ากระจุดด่างดำนะคะสองตัวคู่กันแล้วมันจะลดริ้วรอย คืนความอ่อนเยาว์นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะใช้กันแดด กันแดดก็คือมันเป็น เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ อันนี้เราแต้มระหว่างวันได้เลยค่ะ แต้มเข้าไปฮะห้าจุด นี่บทบาทสมมุตินะคะ ขอโทษนะคะ จะได้เห็นเห็น Grandmom ชัดเจน นะคะ อันนี้คุมมันกันเหงื่อ แล้วก็ซึมง่ายเกลี่ยง่าย เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ ป้องกัน ยู วี เอ ยู วี บี และยังช่วยเรื่องของ อ่าการแสงสีฟ้า ต่อจากนั้นคุณก็จะแต่งหน้าตามขั้นตอนได้เลยรองพื้น แล้วก็แต่มอมชอบใช้แป้งเด็ก <laughs> เพื่อไม่ให้หน้า ไม่ให้หน้ามันนะคะ จะช่วยลดความมันบนใบหน้า ส่วนตัวคนพอกหน้านี้ก็คือหนึ่งครึ่งช้อนชาผสมน้ำหนึ่งช้อนชานะคะ ใช้ ดีท็อกผิว แล้วก็ช่วยกระตุ้นคอลลาเจนนะคะ ช่วยทำให้ผิวอ่อนนุ่มอ่อนเยาว์ แล้วก็ช่วยทำให้ผิวสะอาด ปรับกระชับรูขุมขน ครึ่งช้อนชาผสมน้ำหนึ่งช้อนชาพอกสัปดาห์ละสองครั้งนะคะ จะช่วยเนื่องจากเรามีการดีท็อกผิว ดีท็อกปาก ดีท็อกอย่างอื่นแล้ว เราก็ต้องดีท็อกลำไส้ที่เราเห็นและดีท็อกปากด้วยการใช้น้ำยาแล้วยังเจอของเราก็จะมีเรื่องของ ดีท็อกผิวด้วยโคลนมาร์กหน้าโคราวานะคะ นี่จากคุณ Grandmom จะให้เห็นว่าโต๊ะเครื่องสำอางหลังจากที่เรามาใช้ อ่าตัวนี้แล้วมันเป็นยังไงฮะมันก็จะทำให้โต๊ะเครื่องสำอางเราเนี่ย เอ่อสะอาดแล้วก็ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะคะเลยมาแนะนำเพื่อให้ท่านได้เห็นนะคะแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะมีเรื่องของลูกค้าประทับใจอย่างไรนะคะวันนี้ เราพบกัน ช่วงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะมีเรื่องของลูกค้าอยากบอกนะคะอันนี้เป็นอยากอยากบอกต่อนะคะว่าทำให้โต๊ะสำอางเนี่ยมันเรียบง่ายขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะคะพอหลังจากโทนเนอร์ตบกุหลาบป่ามาแล้วก็โต๊ะเราก็จะเอาตัวนี้ออกแล้วก็เป็นน้ำตบกุหลาบป่ามาไงก็ขอฝากสกินแคร์ออร์แกนิกออร์แกนาไว้ด้วยนะคะอย่าลืมกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Grandmomอิ้นในคลิปชื่อว่าใช้ดีอยากบอกนะคะ ค่ะเดี๋ยวจะมีตอนต่อไปก็คือเรื่องของความประทับใจค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแกนมอมอินนะคะ
ค่ะ
วันนี้มาพบกับ เอฟ ซี คนค่ะ แนะนำตัวค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะชื่อน้องอะไรคะ
ชมพูนาถอ่อนตานนท์ชื่อเล่นชื่อน้องจอมนะคะ
อ๋อน้องจอม เริ่มใช้อาร์กาน่าเมื่อไหร่คะ
อ๋อมีคนเขาแนะนำมาก็เลยลองใช้มาตลอดแล้ว เนื้อครีมไม่เหนอะหนะ ใช้ได้ผลค่ะตอนนี้ใช้หลอดที่สองแล้วอะค่ะ
ใช้ตัวไหนบ้างคะ นี่ค่ะที่น้องจอมใช้
ตัวนี้นะคะ
แล้วก็
ตัวนี้นะคะ
ค่ะอาแกนบาร์บารี่แล้วก็มีสบู่
นี่ นี่ค่ะสบู่ก็ใช้ใช้ยังยังยังเหลืออยู่นะคะ
นะคะ ค่ะ ค่ะเพราะว่าสบู่ก้อนที่สองเช่นกัน
เพราะว่า ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็ให้ tester กันแดดไปเนาะ
คือ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อกับพี่ตาอิงที่
คุณแม่คุณแม่คุณแม่อิน
อบจ ได้เลยนะคะ
ค่ะ แล้วก็
ใช้ได้ดีมากเลยค่ะ
หน้าเป็นไงคะฝ้าจางลงไหมคะ
ค่ะแต่ก่อนมันเป็นรอยจุดด่างดำดำมากผิวก็ ดำแล้วมาลองใช้ ยี่ห้อนี้ก็ดูดีขึ้นค่ะ
อ่าของอากาน่าเป็นออร์แกนิกนะคะความปลอดภัย
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
คือน้องเขาเห็นตรง Grandmomอิ้นน่ะแบบทำไมหน้าขาวเวอร์ <laughs> ออร่าตอนนี้น้องก็เริ่มมีออร่าเช่นกัน
ขาวค่ะใช่ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะค่ะ
นะฮะ ก็ ขอบคุณ เอฟ ซี คนนะฮะเพราะเมื่อเช้าที่สัมภาษณ์และมีเสียงเรียกร้องว่าอยากให้คนใช้พูดมากกว่าคนสัมภาษณ์ใช้และผลเป็นยังไง
อ๋อ ค่ะ
ช่วยช่วยได้อย่างไรบ้าง
ค่ะก็ขอแนะนำยี่ห้อนี้เลยนะคะใช้ได้ผล
ของอาร์กาน่า
ค่ะ ค่ะยี่ห้อนี้ดีมากๆเลยค่ะ
นี่ฮะ ก็แนะนำสมาชิกทุกคนนะคะ ก็ทั้งอาแกนอาร์กาน่าและกันแดดแล้วน้องใช้โคนโคนแจกไปแล้วเนาะแล้วก็ใช้ ใช้บาร์เบอรี่สบู่นะคะแล้วก็ตอนนี้แจกกันแดดน้องไปอยากให้น้องทดลองใช้ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี อ่าชมพูนาถนะคะชื่อเล่นชื่อน้องจอบ นะคะที่เขาได้มาให้อ่าสร้างความประทับใจก็ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ น้องนิดใช้อาแกนเป็นไงบ้างคะ
อ่าใช้แล้วก็หน้าชุ่มชื้นค่ะ พูดถึงเพราะว่ามันเป็นน้ำมันนะคะ
มันเป็น oil
ค่ะมันเป็น oil น้ำมันก็ทำให้หน้าชุ่มชื้นขึ้นค่ะ อันเนี้ย
ผิวหน้าตาแป้งหน้าติดติดหน้าดีนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ริ้วรอยเป็นไงคะ
ริ้วรอยก็ที่บอกว่าให้แบบว่าจะต้องนวดคลึงตรงนี้นานๆ
นวดคลึงบริเวณหางตาตรงรอบตาหน้าผาก
ค่ะ ค่ะ แต่ก็อาจอาจจะยังมีริ้วรอยอยู่นะคะ เพราะว่าขี้เกียจคลึงจะต้องขยันคลึงถึงจะดูดี
คือ เพราะเราเพิ่งเริ่มเราเพิ่งเริ่มนะคะ ก็ขอขอบคุณน้องนิดมากค่ะสวัสดีค่ะ
ลืมอะไรกัน